สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อน ครับสวัสดีครับสวัสดีครูก่อน <laughs> ไป ฮะทำอะไรกัน สวัสดีครับก่อนสวัสดีครูก่อน ครับสวัสดีครับ เป็นไงวันนี้สนุกไหม ไปเที่ยวทุ่งนาเป็นไง ฮะ ไหนเธอไปเที่ยวทุ่งนา เอาขึ้นไป ฮะ อ๋อเที่ยวทุ่งนา ไปเที่ยวทุ่งนาใช่ไหม ไม่ดึงไม่เล่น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 เธอมีหน้าที่นั่ง ปวดฉี่ไหม กลับบ้านเลยไหมหรือจะไปไหนต่อ กลับบ้านแล้วเนาะหมอมีจะพาไปเที่ยว ได้ได้ได้หมอมีบอกให้รีบกลับบ้านเลยบรรยากาศนั่งเรียนค่ะ <laughs> บรรยากาศ
ทำไมมันหมุนไม่ได้เลย
ฮะ
ทำไมมันหมุนไม่ได้
บรรยากาศนั่งเรียนนะคะ เป็นไงไปทัศนศึกษา เป็นไงคะ สนุกเหรอ ชอบไหม ชอบไหม
มันกดไม่ได้อีก
ไม่ได้พลอยทำพังหมดแล้วจะกดได้ไงล่ะลูก พลอยทำพังหมดแล้วไปไหนมาคุยกันก่อน
หนูต้องซื้อนาฬิกาด่วน
มาคุยกันก่อน ไปไหนอ่ะ โอ้ยไม่คุยกันเลย กลับบ้านเลยนะวันนี้พาไปเที่ยว นกไหมโอ้นกเยอะแยะเลย
แล้วจับได้ไหม
มันจับไม่ได้แล้วมันบินเนี่ยมันบิน เดี๋ยวนี้ป๊าจะบีบแตรมันจะวิ่งไหมเยอะเลยนะ ซูมนี้ซูมดิโอ้
บีบแย่ ทำไมมันไม่วิ่งเลยอ่ะ
มันไม่วิ่งกันเนาะ
ใช่ มันไม่ชอบวิ่งเลย
โอ้ยนกเยอะเลยมันไม่กลัวเสียงแตรรถเลย
ทำไมมันมาที่นาน้ำอ่ะ
เออไม่รู้ดิมันมาทุ่งนามาหากินหอยมั้งหากินปลากินหอยมั้ง บินล่องนั่น
ใช่ มันอยากกินหรือเปล่า
ใช่มันอยากกินเหรอมันหาของกินนั่นน่ะ
หาของกินหรือเปล่า
โอ้ เออว่าอยู่
มันอยากกินหมดเลยเหรอ
ไปนั่งดูดิไปดูใกล้ดิ ฮะ
มันอยากกินหมดหรือเปล่า
ใช่อยากกินหมดเลยหรือเปล่า ตัวใหญ่เนาะ ตัวใหญ่ก็พออีกอะนกอะไรตัวใหญ่ใหญ่ นกอะไรตัวใหญ่ใหญ่ไปแล้ว
ปิดให้หนูหน่อยได้ป่ะ
มา
ได้ จก
มันปิดได้เหรอ
วันนี้เอาข้าวมาให้หนูนั่นเอง
มา วันนี้หมูหยองข้าวเหนียวเหรอ เอาข้าวเหนียวด้วย
ขอฟ้าใจดีจังเลย
อร่อยไหม ใจดีดิ มีอะไรดี ผัด คะน้า น้ำพริก โอ้ น้ำพริกน่ากินจังเลย น้ำพริก เห็ด อันนี้เลย คะน้า คะน้าหมูกรอบ มา ข้าวมา เอาไหม เผ็ด สไปซี่
ไม่ no no ยายกินไม่ได้
อ๋อ อร่อยไหม เป็นไง สดชื่น อร่อยไหม อร่อยไหม น้ำพริก โอ้ย คำใหญ่ เอาเล็กๆ ดิ เล็กๆ มันเยอะไป หยิบทีละชิ้น ข้าวเหนียวด้วย มีข้าวเหนียวด้วย
โอ้ย ร้อน ร้อน ร้อน
ข้าวเหนียวด้วย หยิบข้าวเหนียวด้วย โอ้ เอา กินไป ข้าวเหนียวด้วย ต้องอร่อยแหละของเธอ อร่อย อร่อย เอาข้าวด้วยดิ กินข้าวด้วย
อ้าว มันจะยากที่ไหน มันจะยากแค่ไหน
เหรอ
ขวดน้ำพลอยที่ซื้อมานี่
หมูฝอยอร่อยนะ อันนั้นหมูหยอง ข้าวเหนียว อุ้ย คำโตเลย ว้าว สดชื่น
มันจะข้างในไก่
คำใหญ่ๆ
มันจะอร่อยกว่า
อือหือ อร่อย อร่อยจริงๆเลย คะน้า หมูกรอบ สดชื่นแล้ว